สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ scbs นะครับ เราก็คงยังอยู่กับซีรีส์นะครับในการค้นหาบริษัทที่เรียกได้ว่าขนาดไม่ใหญ่นะฮะ แต่ว่าเติบโตแรงในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ แล้วก็มีธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ โดยในครั้งนี้เองเราก็จะไปพบกับแขกของเรานะครับ ซึ่งก็อยู่ในธุรกิจหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นธุรกิจของการประมูลนะครับ เราจะไปคุยกับบริษัทของ สหการประมูลนะครับ โดยวันนี้แขกของเราคือคุณวรัญญูศิลานะครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการครับ สวัสดีครับ คุณวรัญญูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เวลากับทาง scbs นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้เจอกับธุรกิจหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือธุรกิจในเรื่องของการประมูลนะครับ ก็ก็เลยอยากจะขออนุญาตรบกวนให้คุณวรัญญูช่วยช่วยอธิบายลักษณะ การทำ รายได้ของเรานิดนึงครับ ว่าสหการประมูลจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ช่องทางจากของรายได้เรามาจากทางไหนบ้างครับ
ครับผม ต้องต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับคือบริษัทสหการประมูลนะครับเป็นบริษัทที่ให้การบริการการประมูลนะครับโดยที่เรา สินค้าหลักของเราทุกวันนี้ครับเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นสินค้าอื่นๆซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราโฟกัสหลักอยู่ที่รถยนต์และรถจักรยานยนต์สินค้ามาจากไหนนะครับสินค้ามาจาก
ครับ ครับ
โดยส่วนมากปัจจุบันนี้ครับสินค้ามาจากรถยึดของ Finance ที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับพอถูกยึดมาปุ๊บ
ครับ
ทางทีมของ Finance เนี่ยก็จะมีทีม outsource ที่นำสินค้าเนี่ยมาส่งที่ parking lot ของเรา
ครับ
เพื่อ เก็บไว้ก่อนเพื่อเตรียมรอ รอบขายนะครับคือโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยจะเก็บไว้ประมาณ สี่สิบห้า วันแล้วถึงนำออกประมูลได้นะครับซึ่งการขายทอดตลาดเนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งของ
อืม
กฎหมายปัจจุบันนะครับว่าสินค้าที่ทำการเช่าซื้อเนี่ยพอยึดมาแล้วเนี่ยจะต้องผ่านการขายทอดตลาดเท่านั้นนะครับ โมเดลธุรกิจของเราเนี่ยคือเกิดจากการที่เราเอาสินค้าจาก
อืม
Finance เนี่ยที่ถูกยึดมานะครับนำมาขายทอดตลาดให้บุคคลภายนอกประมูลซื้อ
ครับ
รายได้เรามาจากค่าธรรมเนียมนะครับของสินค้าชิ้นนั้นๆก็คือ
อืม
ทุกวันนี้เราเก็บ เก้าพัน บาทบวกแวตนะครับอันนี้คือ fix เป็นต่อต่อ unit ในรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกแวตครับ
ครับอืม คือพูดง่ายๆคือรายได้เราเนี่ย เป็นเรื่องของ ค่าบริการที่ เราเอาสินค้าหรือเอารถยนต์หรือเอารถจักรยานยนต์เนี่ย มาทำการเปิดประมูล เราก็มีผู้ซื้อเนี่ยมาซื้อเราไปรายได้เราจะขึ้นอยู่กับจำนวนของรถที่มีการประมูลเป็นหลักเลยเพราะเราเก็บเพราะเราเก็บค่าธรรมเนียมคงที่ถูกไหมฮะรถยนต์นี้เท่าไหร่นะครับ
อ่า เก้าพัน บาทครับปัจจุบัน
เก้าพัน บาทแล้วก็จักรยานยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เก้าพันบาทครับ
นะฮะต่อต่อครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว รายได้เราก็ควรจะขึ้นอยู่กับปริมาณรถยนต์เป็นหลักนะหรือว่าปริมาณของการประมูลเป็นหลักถ้าปริมาณปริมาณมากเราก็ได้ค่าธรรมเนียมมากถ้าปริมาณน้อยเราก็ได้ค่าธรรมเนียมน้อยถูกไหมครับ
อ่าถูกต้องครับคือคือเราดูจากการผลสำเร็จของการขายสินค้าชิ้นนั้นๆเป็นหลักนะครับแล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยเราไม่ได้เก็บจาก
อืม
เจ้าของทรัพย์นะครับเราเก็บจากผู้ซื้อ
ผู้ซื้อเรานี่เป็นใครบ้างครับเพราะว่าเราทราบแล้วว่าเจ้าของรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์หรือทรัพย์สินเนี่ยก็มาจากบริษัทเอ่อ finance บริษัท leasing ที่เขายึดรถมาหรือยึดยึดสินค้านั้นมาใช่ไหมฮะแล้วใครมาประมูลจากเราไปครับ
ในรอบประมูลปกตินะครับจะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพ่อค้ารถนะครับก็คือเต็นท์รถที่เรารู้จักกันนั่นเอง
อืม เต็นท์เต็นท์รถครับอืม
อีกสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น user อันนี้ในมุมของรถยนต์นะครับส่วนในมุมของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพ่อค้ารถส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น ลูกค้ารายย่อยนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้คือจะมีรอบประมูลพิเศษที่เรา
อืม
gathering สินค้าที่คุณภาพดีหน่อย
ครับ
สภาพสวยหน่อยไม่ต้องซ่อมเยอะหรืออาจจะไม่ต้องซ่อมเลยนะครับ
อืม
มีลูกค้าที่เป็น user ประมาณ ห้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม พูดง่ายๆคือเราก็มีลูกค้าทั้งเป็นเต็นท์รถยนต์ที่ซื้อรถไปขายต่อ แล้วก็มีคนที่อยากจะใช้รถจริงๆหรือใช้ รถจักรยานยนต์จริงๆ มาประมูลไปใช้ด้วย
ครับถูกต้องครับ
ครับ โครงสร้างของเราตอนนี้นะครับในเชิงของตัวของโครงสร้างรายได้เนี่ยเป็นรถยนต์มากที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง portion ก็เป็นรถยนต์มากที่สุดครับรวมถึงเรื่องรายได้ด้วยครับ
อืม ครับสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
รถยนต์สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พูดถึงในในในเชิงของจำนวนนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รถจักรยานยนต์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แอบถามนิดนึงแล้วที่เหลือนี่จะเป็นสินค้าประเภทไหนครับ
คือจริงๆมันมีหลากหลายมากนะครับมีทั้งอสังหาริมทรัพย์มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าคือมีทั้งเครื่องจักรหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือจริงๆต้องบอกหลากหลายมากรวมไปถึงอย่างเราประมูล
อืม
ตัวเครื่องเครื่อง สี่จี เครื่อง ห้าจี เนี่ยเราก็ทำการประมูลด้วยนะครับ เป็นผู้ให้บริการในการประมูล
อืมซึ่งเราก็คิดค่าธรรมเนียมเหมือนกันก็คือคิดเอ่อต่อต่อสินค้าถูกไหมฮะเราคิดค่าธรรมเนียมเป็นหลัก
ต้องต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับดิวครับอันนี้อันนี้คือมันมี
อืม
ดิวที่หลากหลายมากครับ
สินค้าอื่นๆนอกจากเรื่องของรถยนต์และรถจักรยานยนต์นี่การเติบโตนี่มีโอกาสที่จะ เรียกได้ว่ามีนัยสำคัญเพิ่มขึ้นไหมฮะถ้าดูทิศทางแล้วอะครับ
เอ่อคือจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้อาจจะยังมองภาพเห็นไม่ชัดนักนะครับคืออย่างเช่นพวกประมูลอื่นๆเนี่ยครับอย่าง
อืม
ถ้าเกิดประมูลพอชั่นใหญ่ๆหน่อยอย่างเช่นเรื่องของ สี่จี ห้าจี อย่างเงี้ยก็อาจจะมาเป็นครั้งครั้งครั้งคราวๆนะครับแต่ว่าได้ก้อนแต่ว่าในส่วนเรื่องของการประมูลอสังหาริมทรัพย์ก็ดีหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีมันก็มีมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเมื่อเทียบพอชั่นกับ
อืม ครับ
ค่าบริการที่เราได้รับจากรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ
อืม
ก็ยังถือว่าเป็นพอชั่นที่น้อยมากครับ
เอ่อเรียนถามนิดนึงในแง่ของจุดแข็งของบริษัทนะครับทำทำไมเราถึงเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
นี้ผมขอแบ่งเป็นสองเรื่องคือเรื่องของ physical แล้วก็เรื่องของ solution นะครับคือหนึ่งเรื่อง physical เนี่ยต้องบอกว่าการที่เราจะประมูลสินค้าที่เป็นรถยนต์และรถจักรยานยนต์เนี่ยก่อนที่จะนำมาประมูลนะครับจำเป็นจะต้องมีสถานที่เก็บ นะครับและเราเนี่ยเป็น number one ของตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีพื้นที่เก็บเนี่ยมากที่สุด ในบรรดาผู้ที่ร่วมอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับคือเรามีที่ที่จอดสินค้าเนี่ยสามสองแห่งทั่วประเทศนะครับมีพื้นที่ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บสินค้าได้ประมาณเฉพาะรถยนต์เนี่ยได้ประมาณ สามหมื่น กว่าคัน
อันนี้เป็นเรื่องของพื้นที่ในการจัดเก็บรถยนต์ที่เขาเอ่อเอามาให้เราเพื่อทำการประมูลต่อ คราวนี้ต้นต้นทุนของเราส่วนใหญ่เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
คือต้นทุนส่วนใหญ่นะครับจะเป็น fixed cost ก็คือเรื่องของพนักงานแล้วก็เรื่องของค่าเช่าที่ครับเพราะว่าต้องบอกว่าเราไม่มีนโยบทุกวันนี้ยังเรายังไม่มีนโยบายในการซื้อที่ประกอบการเองนะครับเราก็จะเป็น
อืม ครับ
ที่เช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็คือหลักๆของเราก็คือคนแล้วก็สถานที่ในการเก็บรถเป็นหลักคราวนี้มาที่มาที่สิ่งที่ผมว่าคนก็สนใจมากนะครับแล้วก็มักจะสับสนกันแต่แต่วันนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วว่า สภาวะเศรษฐกิจนะครับในในในแต่ละวัฏจักรนะซึ่งก็เรียกว่าเราก็มีหลายรอบนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบล่าสุดเหมือนกันที่เราเจอนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันเองที่เรามีเรื่องของการยืดหนี้นะฮะในการผ่อนชำระ ในมิติของเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีนะครับในมิติของอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งก็มีทั้งขึ้นขาขึ้นขาลงนะครับ ตรงนี้มีผลต่อบริษัทสหการประมูลยังไงบ้างครับอันนี้อาจจะขออนุญาตเรียนถามเป็นความรู้จะอ้างอิงอดีตก็ได้หรือว่าจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้ครับ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจของสหการประมูลนะครับในเมื่อปัจจุบันเนี่ยเราพึ่งพิงกับรถยึดเป็นหลักนะครับแน่นอนว่านั่นแปลว่าเราจะดีเมื่อเกิดวิกฤตนะครับเราโตตามอุตสาหกรรมการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เพราะว่าการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันโตทุกปี
ครับ
นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าพอเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าอยู่ดีๆมันจะบูมขึ้นมาช่วงหนึ่งครับ
ครับ
สุดท้ายมันจะกลับกลับลงมาในช่วงของปกติแล้วก็โกรทต่อนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดมองมองในภาพกว้างเนี่ยถ้าเกิดลากลากจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับจริงๆเราโกรทมาตลอด นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะ
ครับ
struggle บ้างว่าเฮ้ยเราขึ้นมาแล้วลงแล้วกลับมาเกาะเทรนด์ปกติ
อืม
ครับ
เมื่อกี้ฟังดูแล้วจริงๆเราเราบอกว่าเราจะดีในเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปล่อยสินเชื่อด้วยสรุปแล้วตัวกำหนดของเราที่บอกว่าเมื่อกี้ว่ามันมีการปรับขึ้นแล้วก็มีการชะลอลงบ้างไอ้จุดที่มันมีการปรับขึ้นลงนี่ตัวกำหนดมันอันนั้นคืออะไรครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับคืออ่าอย่างแรกคือพอเวลาเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแน่นอนว่า เอ็น พี แอล จะสูงขึ้น
ครับ
ในลักษณะผิดปกตินะครับพอ เอ็น พี แอล สูงขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าปริมาณสินค้าเนี่ยจะทะลักออกมาสู่ตลาดเยอะ
ครับ
นะครับแต่พอหลังจากวิกฤตครั้งนั้นนะครับทาง Finance เองก็จะต้องกลับมาดู เอ็น พี แอล ของตัวเองเพื่อควบคุมให้ไปอยู่ในลักษณะของการทำธุรกิจโดยปกติเพราะจริงๆก็ต้องบอกว่า
อืม อืม
Finance เองก็อยากจะทำให้มัน stable ครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพอดูเทรนด์เนี่ยมันก็จะเกาะกันไปเรื่อยๆครับโตโตไปเรื่อยๆ
อืมนะครับ
ครับ
ในในสภาวะเศรษฐกิจที่เป็น เอ่อ แบบเนี้ยครับแบบเศรษฐกิจที่ไม่ดีซึ่งอาจจะไม่ใช่รอบนี้ด้วยก็ได้คือรถที่ยึดเข้ามานี้จะเป็นรถประเภทยังไงบ้างครับขอความรู้หน่อยว่าจะเป็นรถเอ่อบุคคลหรือว่าเป็นรถเชิงพาณิชย์หรือเป็นยังไงฮะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมันแบ่งออกเป็นถ้าเกิดเชิงพาณิชย์เนี่ย พูดถึง เชิงพาณิชย์มันมีทั้งสองอย่างนะครับเป็นรถของบรรทุกใหญ่เอ่ยก็ดีหรือจะเป็นรถทรัคเล็กก็ดีนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดในการปล่อยสินเชื่อทั่วไปครับ การปล่อยสินเชื่อในเชิงธุรกิจเนี่ยจริงๆมันรวมไปถึงรถทรัคเล็กด้วยเพราะว่าเขาใช้ในกิจกรรมการส่งของนะครับ
ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่ารถ ส่วนบุคคลกับรถทรัคเล็กเนี่ยจริงๆสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากในในธุรกิจนี้นะครับส่วนทรัคใหญ่จริงๆต้องบอกว่าเรา
อืม ครับ
เราไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นครับ
อืม
อาจจะไม่ไม่
คือเพราะฉะนั้น
เห็นได้ขนาดนั้น
อืมก็คือทั้งคู่เองก็ เรียกได้ว่ามีความอ่อนไหวกับ
ครับ
กับภาวะเศรษฐกิจเหมือนกันทั้งคู่เลย
แต่ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับแต่ว่ารถทรัคเนี่ยที่ใช้ประกอบธุรกิจเนี่ยโดยปกติแล้วพอเกิดหลังวิกฤตนะครับ รถกลุ่มพวกนี้จะ stable กว่าและจะกลับมาเร็วกว่า
สิ่งที่คิดว่าอาจจะเป็นอุปสรรคมีไหมฮะมีความเสี่ยงอะไรไหมฮะสำหรับสิ่งที่มองไปข้างหน้าหลังจากที่เอ่อเราก็เห็นอยู่ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ยังไม่ดีกำลังซื้อก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ
คือคือถ้าเกิดมองไปข้างหน้าครับคือจริงๆถ้าเกิดพูดถึงตัวลักษณะธุรกิจเดิมนะครับคือจริงๆตรงนี้ผมไม่ค่อยกังวลก็อาจจะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเรามีเรื่องของการพึ่งพิง
อืม
ผู้ขายรายใหญ่ พอสมควรเหมือนกันก็อย่างที่รู้กันว่าจริงๆผู้ขายรายใหญ่คืออะไรคือก็คือเจ้าตลาดของเช่าซื้อนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาปล่อยสินเชื่อเยอะก็แปลว่าเขามีหนี้เสียปริมาณเยอะนะครับพอมีหนี้เสียปริมาณเยอะสินค้ามันก็เข้าสู่ตลาดเยอะแล้วเราเป็นเจ้าใหญ่ก็รับ
อืม อืม ครับ
สินค้าจากก้อนนั้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรายังพึ่งพิงรายใหญ่เพียงแต่ว่าการที่เราพึ่งพิงรายใหญ่เนี่ยมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียจริงๆต้องบอกว่า
อืม ครับ อืม
ข้อดีของเราคือการที่เขายังเชื่อมั่นในตัวเรา มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
คือแปลว่าเราทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่าสินค้าที่เขาส่งมอบมาให้เราเนี่ยเราสามารถหา solution ที่เหมาะกับเขาและแก้ปัญหาให้เขาได้
ผมไม่แน่ใจว่าพอดีเราอยู่ในโลกของธุรกิจการเงินนะฮะ แล้วก็เราก็ได้ยินคำว่าพวก ฟินเทค พวก สตาร์ทอัพ ในโลกของเอ่อการประมูลเนี่ยนะครับ คุณคุณวรัญญูมีความกังวลไหมฮะ เรื่องของพวกบริษัทที่จะมาเอ่อเป็นคู่แข่งเราโดยใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันมันมีมันมีอยู่ไหมฮะ
คือคือจริงๆก็ต้องบอกว่ามีครับคือมันมันมีหลายๆบริษัทที่เข้ามานะครับแต่ว่า ด้วย culture ของเมืองไทยเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เหมาะซึ่งซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าวันใดวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ตลอดทางที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับเราทำธุรกิจเก่า ควบคู่ไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ด้วย ครับแต่ว่าทีเนี้ยอะไรที่สามารถปรับใช้ได้เราก็ต่อไปเราก็จะนำมาใช้ครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาเราก็อาจจะ
อืม อืม
เฉยๆไว้ก่อนครับ
ครับ เอาละครับ ก็ค่อนข้างจะได้ภาพที่ชัดเจนนะครับ ก็เข้าใจทางบริษัทมากขึ้น สุดท้ายก็อยากให้คุณวรัญญูฝากอะไรให้กับ นักลงทุนหน่อยฮะ ที่เป็นผู้ถือหุ้นนะครับ ของบริษัทสหการประมูลนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน ตลาดทรัพย์มาพอสมควรนะครับ แล้วก็มีนักลงทุนมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ อยากให้นักลงทุนที่ยังไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้น ออปชั่นมองบริษัทยังไงดีครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าหุ้นของเราครับเป็นหุ้นที่ growth ตลอดนะครับ คือเราเราโตมาเรื่อยๆตามธุรกิจเช่าซื้อจริงๆเราสามารถดู เอ็น พี แอล ดูอะไรประกอบกันได้นะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าการที่เกิด เอ็น พี แอล ขึ้นมาเยอะผิดปกติก็ดีหรือว่าการเกิดวิกฤตอะไรก็ดีเนี่ยมันก็เป็นแค่ช็อคช่วงเวลาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังเป็น growth stock อยู่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยนโยบายปันผล ทางบริษัทนะครับ
ครับ
เราแทบจะปันผลตลอดแล้วก็ปันผลแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่เข้ามานะครับ
ครับ
คือ เราไม่อยากให้มองเราว่าเป็นหุ้นที่แบบเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกแต่ว่าอยากจะให้มองว่า
อืม
โตไปกับเราแล้วก็ต่อไปเนี่ย
ครับ
once เมื่อเราทำตัว user สำเร็จเนี่ยครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นก้าวกระโดดของบริษัทครับ
ครับ เอาละครับ ชัดเจนมากครับ เราเป็นหุ้น growth ที่มีเงินปันผลนะครับ แล้วก็เราก็อยากให้นักลงทุนลงทุนเราในลักษณะของการลงทุนระยะยาวนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่ มีคุณภาพและมีความยั่งยืนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ คุณวรัญญูมากที่ให้เวลากับทาง scbs นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ